สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านเซินอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมเพิ่นจะมาฝากจักตัวจักโคม ครับผมเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวอีกนะครับผม
ครับผมพ่อแป้งขายสาขาบ้านเซินครับ
ครับ
ครับ
เมื่อนี้เขาเอาควายมาฝากพี่น้องเขาจักตัวจักโคมครับผม
โคมหนึ่งกับอีกแม่ไง อีกตัวหนึ่งแล้วก็ผูดอนเพียกอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ เขามาเริ่มแม่นี่กันเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่เพิ่น มีชื่อบ่ครับ
นี่ครับ
ชื่อว่าจังไดครับผม
อันนี้แม่สอยทอง
แม่สอยทอง
ครับ
เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับผม
อันนี้ออกสายเพชรอุดรครับหูง้อผสมโมลาครับ
อ๋อ โมลาผสมเพชรอุดรสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
หูงออัตลักษณ์ของเพิ่นเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นน่ะ
ใหญ่หนาครับ
หูฟอนล่ำเนาะครับ
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผมนี่ วัดอีกอยู่บ่ครับผม
วัดอีกก็ได้
วัดลองเบิ่งให้วัดให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกก็ได้เนาะครับเนาะ135 135 3435เนาะ ประกันไว้3435นะครับ อยู่3435นะครับผม ครับผมแม่นี่นะครับอัตลักษณ์เพิ่น ความสูงเพิ่นกับ3435เนาะครับ สถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่ครับผม
นี่แหละครับ
กับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับผม
อันนี้พอคุ้มฝูงไงครับ
พ่อคุ้มฝูงใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับพอเขาเจ้าพัดออกน้ำเจียนะครับเจ้าซื้อพอมาทับ
ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ใกล้สิออกแล้วครับ
ใกล้สิออกแล้วเนาะ
รับประกันในความท้อง 100% ครับอันนี้
รับประกันเลยเนาะครับเนาะ
รับประกัน
รับประกัน
ครับขั้นบ่ท้องเอาขึ้นเลยครับนี่ พร้อมออกครับบ่เกิน2 อาทิตย์ครับ
ครับพร้อมออกเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งหีตะเล่ครับนมครับ
หมุนไม้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยครับ
ครับใหญ่ครับ
ช่วงทั้งหลังมันเนาะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งหมุนมาเลยครับนี่หมุนออกมาเลยครับ
พร้อมออกครับนี่ครับ
ครับนี่ครับ
บ่เกินอาทิตย์หรอกครับ
เอ้ยแต่เป็นตะเล่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับเบิ่ง
กลางหีใหญ่ไข่ไปแล้ว
โค่นหางใหญ่พ่วงหางงามเนาะ
ครับผู้ใดอยากเลี้ยงครับ
ครับบ่มี
เลยครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ถ้ามีตำหนิก็เอาคืนเนาะ
ครับคืน
ครับคืนนะครับ
ครับ
พ่วงหางใหญ่โค่นหางงาม
ครับ
นมสีเต้านะครับนม ตึงก็จะออกแล้วนะครับเนาะ
หีมันน่าสิตะเล่
ครับเบิ่งทั้งใต้ใหญ่ดีแล้วครับตะเล่ก็มีแล้วเนาะครับเนาะใกล้สิออกแล้วเนาะครับรับประกันเนาะ
รับประกัน
รับประกันท้องนะครับ
ครับ 100% ครับ
100% เนาะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับ เป็นโมลาผสมสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ครับผมครับหมุนอีกเลยครับผม
ครับ
หมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับถ้าสนใจ อยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเฮาก็ติดต่อพ่อแป้งเข้ามาเนาะ เพิ่นจัดมาให้พี่น้องเฮางามๆนะครับ อยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์อยากเอาไปเลี้ยงเนาะครับ มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ แม่เพิ่นสวยนะครับ ลำตัวยาวดีเนาะครับ มีขวัญเนาะ ขวัญตกสวงเนาะครับ ขวัญด้านหลังเกี่ยวมาด้านหน้าเป็นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ เป็นขวัญยุ่งเข่าแตกเนาะครับ ผมนี่ครับ ขวัญอยู่สวงเลยนะครับ ผม ครับงามๆเลยครับ ผมแม่นี่อัตลักษณ์ดี
หางกับเงื้อง
ครับ หางสวยเนาะครับ มาครับเบิ่งตะเล่ออกเนาะ ใกล้ออกแล้วเนาะ อ่างใหญ่ดีนะครับ อันท้องในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดแล้วครับผม
ท้องสามครับ
ท้องที่สามเนาะ
ครับ
ครับ ผสมกับพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงเนาะ
ครับ
ครับ ตัวใหญ่งามนะครับ แม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับ ลำแข้งลำขาใหญ่ดีนะครับ เบิ่งงามเลยครับนี่ ลำแข้งหนาใหญ่ดีนะครับ สันปะคอข้อปะเข็งเนาะ
ครับ
ครับผมก็สนใจอยากมาเบิ่งตัวจริง อยากมาเบิ่ง อยากไปเปลี่ยนแม่พันธุ์เฮาก็จะมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ นำพ่อแป้งอยู่บ้านเซินเนาะครับเนาะ เบิ่งเนาะครับ เบิ่ง
เบิ่งอกขาเด้อ
ยกหัวขึ้นนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวนะครับ เอือกบักพร้าวใหญ่เนาะครับ เล็บม่น เล็บสวยนะครับ เล็บงามนะครับ เบิ่งอัตลักษณ์หัวเพิ่นนะ ก้มหัวลงครับผม ครับผม เอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ ถ้าเบิ่งอัตลักษณ์ดีเนาะครับ แม่นี่อยากไปเป็นแม่พันธุ์เฮาก็สวยๆเลยครับ ประจำคอก ถ้าสนใจจะติดต่อเข้ามากับมาหาพ่อแป้ง เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
มีคนทางนี้
ครับ
เบอร์โทร
เบิ่งขวัญด้านนี้ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
080
080
783
783
4900
4900 นะครับ
แล้วก็ 093
093
3182
3182
944 ครับ
944 นะครับ พ่อแป้งอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มา โมลาผสมสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ครับผมนะครับ เบิ่งอัตลักษณ์ดีงามครับแม่นี่ครับ สวยนะครับ เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
15 5,000 ครับ
15 5,000 นะครับ
ครับ
155,000 บาทเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับ ต่อเอาจนได้ต่อเบิดมื้อเนาะ
ครับ
โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ เห็นแล้วก็มาเบิ่งเอานะครับผม ครับ เบิ่งงามๆเลยครับ เบิ่งบั้นท้ายหมุนให้พี่น้องเฮาย่างเบิ่งพร้อมครับ ย่างเลยครับผม ครับนะครับ เบิ่งสวยย่างเลยครับผม
หางกระเงื้อง
ครับ หางงามครับ ย่างเบิ่งเลยครับผม สวยนะครับ ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ครับ บ่มีตำหนิครับ ตัวต่อไปเลยครับผม
ครับ
มาชมตัวที่สองกันได้เลยครับผมเพิ่นมีซื้อบ่ครับผมนี่
อันนี้ดอนเพียกครับ
ไอ้ดอนเผือกเนาะ
ครับ
เล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับผมนี่
เป็นกล้วยพื้นบ้านนะครับเอามาตะเคียนครับ
ครับโอ้ควายเพื่อนบ้านมาแต่เคียนเนาะ
ครับ ครับตะเคียนบุญรัตน์ครับ
เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนาะครับเนาะความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผมนี่ วัดให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยครับผม
ครับ130ครับ
อ๋อ130เนาะครับเนาะดอนตัวนี้ครับอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกก็ได้เนาะครับอายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่าเนาะ
ครับ
พร้อมผสมพันธุ์แม่นบ่ครับ
ครับผม
พร้อมมีขวัญสองทางเนาะครับเนาะงามเลยครับนี่ขวัญสองทางนะครับ
ครับ ดังกับนี่
ครับขวัญสองทางงามๆเลยครับนี่ครับ ขวัญสองทางสวยๆแล้วครับ หัวเพิ่นจะเกียกขี้ตมแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ
ครับลากดีนะครับเขาสวยนะครับ
เขากับเพียกครับ
เขาเปิดดีนะครับหมุนจากบาทนะครับ ครับเบิ่งเดี๋ยวหยุดเลยครับผม เบิ่งลำตัวนะครับ มีขวัญเนาะครับผมขวัญเนาะครับขวัญ ด้าน หลังเกี่ยวมาหาด้านหน้านะครับ เป็นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ ขวัญสวยนะครับ ขวัญ ควายเผือกตัวนี้นะครับ เบิ่งลำตัวยาวใหญ่ดีเนาะครับ ผมอ่างใหญ่ดีเนาะครับ
ครับ
เบิ่งท้ายเนาะครับ เบิ่งทางท้ายนะครับ ผม ท้ายโค่นหางใหญ่ดีเนาะครับพ่วงหางงามนะครับ ผมอัตลักษณ์สวยเนาะครับ สวยนะครับควายผูตัวนี้นะครับ ผมควายเผือก ควายดอนเนาะครับ ผม ลำตัวสวยนะครับจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกเข้ากับติดต่อเข้ามาเนาะครับควายเผือกงามๆเลยครับ
ควร
ขวัญมี
ตามเจ้า
ครับขวัญมีทุกด้านเนาะครับเนาะขวัญมีด้านซ้ายด้านขวาเนาะครับ งามครับเบิ่งลำตัวนะครับ ข้อใหญ่ดีเนาะครับสันปะบูข้อปะเข็งเนาะครับเบิ่งสวยนะครับนี่ครับ ทายอยู่แดดให้พี่น้องเฮาได้ชมเบิ่งกันนะครับ อยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกกติดต่อ พ่อแป้งเข้ามาอยู่บ้านเซินนะครับมื้อนี้เพิ่นเปิดอยู่ที่3ตัว กับอีก1โคมเนาะ
ครับ
ครับผมครับควายเผือกควายผูงามเลยครับ ผมอัตลักษณ์ดีเนาะครับ เปิดราคาหลายปานใดครับผม
อันนี้ห้องไว้70ต่อรองได้ครับ
อ๋อครับห้องไว้
ต่อรองได้70ครับ
70,000 บาทเนาะ
ครับต่อรองได้
70,000 บาทต่อรองได้เนาะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใด
ต่อได้รองได้เป็นมือ
ครับสนใจ
ครับ
FC เฮาพี่น้องเฮา พี่น้องเฮา FC เฮาเห็นแล้วก็
ครับ
สนใจก็ติดต่อเข้ามาอยากเอาควายเผือกควายดอน
ครับ
เฮาอยากไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ประจำคอกเฮาก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับผม
ครับรับประกันหางกับบดอนครับหางกับบอนท่านครับ
ครับ ครับ หางบ่ดอกบ่หยังเนาะครับขาบ่ทกบ่ถอน
ครับ ครับ ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
มีตำหนิเอาคืนได้วันนี้เนาะ
ครับ
ครับผมมาเบิ่งเอานะครับ พี่น้องครับเบิ่งท้ายกับ ท้ายใหญ่ดีเนาะครับลำตัวสวยนะครับ เปิดอยู่ที่ 70,000 บาทเนาะครับสวยเลยครับควายเผือกตัวนี้ครับ
ครับ 70,000 บาทต่อรองได้
ครับผมครับต่อรองได้เนาะครับ
ครับ
ตัวต่อไปเลยครับผม
ครับ
ครับมาชมโคม ที่3เนาะ
ครับ
ครับโคมที่3นะครับ เพิ่นมีซื้อแล้วบ่ครับแม่นี่
อันนี้เยี่ยนตัวไหนครับเนี่ยเยี่ยนแม่น น้องไม้ครับอันนี้
แม่น้องไม้เนาะ
ครับ
เล่าก่อเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับผมนี่
อันนี้ออกมูลาครับผสมเก้าเจริญ
อ๋อโมลาผสมเก่าเจริญเนาะ
ครับ
ครับผม
สูงไงครับ
สูงใหญ่
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผมนี่
141บวกครับ
141 141บวกเนาะ
ครับ
ประกันความสูง
รับประกันพร้อมครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
บอครับ
บ่มีตำหนิรับประกันเนาะครับ
ครับ
ครับอยู่นิ่งๆเลยครับผม บ่มีตำหนิเนาะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีเนาะ
ครับ
ครับสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
ยังครับ
เป็นท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับพร้อมทับได้เลยพอดีๆครับก็สูงครับ
อ๋ อครับผมพอดีๆผสมเอาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับออกลูก
ครับผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ดีๆอยากเอาไปผสมพันธุ์ก็ หาเบิ่งจัดเบิ่งเนาะ
ครับ
เป็นท้องว่างแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับ
ครับ
สูงใหญ่ยาวเนาะ
ครับ
อ่างดีขนงามนะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ ขวัญชัดเจนดีนะครับลำตัวดำดีนะครับผมแม่นี่ครับ ท้ายนะครับ ครับมาเบิ่ง ท้ายนะครับ เพิ่นมีลูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มีลูกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปชมลูกมันนะครับ
ครับ
ชมเบิ่งแม่มันก่อนนะครับผม ครับนิ่งๆก่อนครับผม ครับอยากย่างดีเนาะครับผมเนาะ ครับมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวย้อนแสงนะครับหมุนได้ครับผม หมุนให้พี่น้องเข้ามาพี่ทางนี้เลยครับ ครับเบิ่งหัวนะครับเบิ่งเป็นเขาอุ้มบาทเนาะครับเนาะ
ครับ
อยากให้พี่น้องเฮาอยากได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกันเนาะครับ
ครับ
แม่พันธุ์งามๆเลยครับแม่เพิ่น ผสม โมลาผสมสาย
เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญเนาะครับเนาะอัตลักษณ์ดีเนาะครับ
ครับ ใหญ่สูง
ครับลูกเพิ่นนี่เป็น ลูก สายพันธุ์ใดครับนี่
อันนี้พ่อเขาเจ้าซื้อมาทับเองเลยครับทับตัวครับ
ครับตัวเนาะเป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
คุ้มฝูง
ครับพ่อเขาซื้อมา400,000ครับมาทับเองเลยต้าเขาเจ้าวัตถุดิบน้ำเสียครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ครับ เดี๋ยวอีก6-7 มื้อก็อีกพอเดือนครับเนี่ย
อ๋อครับผม
ครับ
เพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วครับลูกที่สามเนาะลูกผู้ตัวนี้เนาะ
ลูกสามครับ ครับ ครับ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นงามนะครับเบิ่ง สวยนะครับ
ขวน
หางใหญ่ดีนะครับขวัญสวยนะครับตัวนี้นะครับลูกเพิ่น เป็นลูกที่สามเนาะ
ครับ
เป็นลูกที่สามเนาะควายผู้น้อยตัวนี้ครับเบิ่ง
ครับ ไทยภาษา
บักพร้าวใหญ่เนาะครับ ครับเบิ่งครับผมเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้เปิด16 5,000ต่อรองเลยครับ
16,500เนาะครับเนาะ
ครับ
ลดจนให้พี่น้องเฮาได้เนาะ
ครับ
เอาจนให้พี่น้องเฮาอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์กันเนาะครับ
ครับ
ต่อรองได้อีกคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ต่อรองได้คือเก่าเนาะครับ เบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับ เบิ่งท้ายเพิ่นก็โคนหางใหญ่ดี ขายาวดีอยู่ครับผม ลูกชายเพิ่นเนาะครับ สวยเนาะครับ หัวงามนะครับ ลูกชายเพิ่นนี่ครับผม ครับ เป็นท้องว่างเนาะครับ แม่เพิ่นนะครับ เบิ่งครับ
หัวโหนก
หัวโหนกดีเนาะครับ ครับ เบิ่งท้ายแม่เพิ่นเนาะครับ โคนหางใหญ่ พ่วงหางยาวเนาะครับ นมสี่เต้างามๆเลยครับ อัตลักษณ์ดีเนาะครับ สวย ลำโตงามใหญ่ดีเนาะครับ ดำดีเนาะครับ เบิ่งลูกเพิ่น ครับ เบิ่ง ครับ มาชมเบิ่งลูกเพิ่นอีกเนาะครับ ขวัญงามๆเลยครับ หัวโหนกหัวโนนดีนะครับ อัตลักษณ์ดีเนาะครับ ลูกชายเพิ่นงามครับผม เป็นพ่อพันธุ์เนาะครับ ก็ติดต่อพ่อแป้งเข้ามา เบอร์โทรเบอร์ใดอีกครับผม
0933
0933
182
182
944
944
080
080
783
783
4900
4900 เนาะครับสองเบอร์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ แม่นี่สวยๆแล้วครับ ครับ อัตลักษณ์ดี ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ขาประกัน ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
ครับ
ครับ ประกัน ครับผม ถ้ามีก็คืนเนาะ
ครับ
ถ้ามีคืนนะครับ ผมโทรมาสอบถามเบิ่งพ่อแป้งนะครับ อยู่บ้านเซินนะครับ อยู่ทงนาเนาะครับ
ครับ
อยากมาเบิ่งตัวจริง อยากมาชม อยากไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก เฮาก็ติดต่อเข้ามานะครับ ลำตัวสวย ขางามนะครับ ลำตัวงามนะครับ อ่างใหญ่ดีนะครับ ขนสวยขนงามนะครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ